จดจำผาบดีผๆผาบงาองขอบคุณพี่นอ้องที่น้งเป็นกำลังใจในเรืองดีเสมอมากนะคะนุ่งของฝากนี่เลงอีกโนลอนกันรนบะิดเองป้าคนนั้นเพลงความงดแล้วนะคะเรามีหลายเพลงเลยไม่ว่าจะเป็นใครนอกใจนะะิทราผาลักการจีบแต่บ่ายบ่วใดไม่มีอะไรมากละกะัละกการแถวหีภัยไงลักอีกอีกเพลงหนึ่ง รองฝันว่าถือแทงหลับรองความมันแน่นอนนะคะโดยอาจารย์สัจธรรมนะคะปากพี่น้องไว้นัมโซเชียแลว้วก็ปากที่ตับเนี้ยเพลงแล้วกันค่ะพี่ชายองเพลงอะไรคะขอเป็นเลขใจว <laughs> ะแสดงว่ามากกับทีมงานแดนแดนเศร้ามาคัน์่าเป็นเลขใจให้ใครนะคะพี่สิงมันทองมุนสมาร์วแบบนี้เนาะพีส่สิงมันทองมุนเทศศาสตร์ <laughs> <laughs> พีเสื้อใจรลายกับดอกไม้ใจอ่อนอยู่บนดเงตับขัอของะคะสวได้แนพิเศษคนสวยหน้าบันทีกทุกๆทางค่ะคนสวยไม่ได้หลายใจนะ